สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่สามกับวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหกกับเจ็ด สามกับหก สี่กับเจ็ด แต่เราจับหกกับเจ็ดให้นะ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง สามหกศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ สี่หกศูนย์ เนาะ จับคู่ก็สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ นี่นะนี่ สำหรับ วี ไอ พี เด้อนี่ ระวังมันจะเบิ้ลหกหกนะคะ หกเก้าสาม สองสี่หก เป็นเลขคู่เด้อ เราจับแผงหน้านี้ให้นะนี่ ระวังจะเบิ้ลหกหกศูนย์ศูนย์นะ หกหกสามสาม เบิ้ลทุกตัวเด้อ เบิ้ลในตัวทุกตัวนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกสอง หกเก้าเจ็ด นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาใหม่ก็ได้เด้อ ไม่ต้องเอาตามเราหมดทุกตัวนะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ หกเก้าเก้าหก นะ ทั้งสองแนวทางนี้สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันต่างกันสามกับหก อันนี้หกกับเก้าเนาะ ก็สามหกเก้าเด้อ ง่ายๆสั้นๆ หกเก้าสาม สามหกเก้า สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ